เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ค่ะสำนักข่าวนิเกอีเอเชียได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลจะอยู่ด้วยกันภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่ามกลางการคาดเดาว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีและนายเศรษฐาอาจจะต้องลงจากตำแหน่งค่ะหลังการเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในเดือนพฤษภาคมนี้นางสาวแพทองธารได้กล่าวค่ะว่าเธอคิดว่านายเศรษฐาคือคนที่ใช่ในชั่วโมงนี้สำหรับประเทศไทยค่ะและหากรัฐบาลสามารถอยู่ได้อย่างนานและมีเสถียรภาพก็จะเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบค่ะทางนี้รายงานระบุว่านางสาวแพทองธารในวัย 37 ปีค่ะได้ก้าวสู่วงการการเมืองเมื่อปีที่ผ่านมาหลังจากได้รับการเสนอชื่อให้เป็น1ใน 3 ตัวแทนพรรคในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะโดยชื่อของแพทองธารและคล้ายคลึงกับพ่อของเธอได้ช่วยผลักดันคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยให้เพิ่มสูงขึ้นค่ะจากการสำรวจก่อนหน้าการเลือกตั้งที่มีขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2566 แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นพรรคที่มีคะแนนมากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะโดยได้คะแนนเป็นอันดับ 2 รองจากพรรคก้าวไกลโดยพรรคเพื่อไทยค่ะได้จัดตั้งรัฐบาลชุดปัจจุบันขึ้นจาก 11 พรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งพรรคที่มาจากกองทัพค่ะหลังจากฉีกตัวออกจากพรรคก้าวไกลสร้างความผิดหวังให้แก่ผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลชุดเก่าที่มีส่วนเกี่ยวโยงกับกองทัพค่ะในเรื่องดังกล่าวค่ะนางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่เห็นมีทหารคนไหนมาวนเวียนอยู่และจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปเราควรจะ move on และหยุดพูดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าทางการเมืองค่ะนิเกอีเอเชียระบุว่าบรรดาผู้นำพรรคร่วมรัฐบาลได้แสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อวันที่ 25 มกราคมด้วยการร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันโดยที่แพทองธารนั่งอยู่ที่ด้านขวาของนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้บริหารพรรคและรัฐมนตรีอีกหลายคนค่ะรวมถึงผู้นำของพรรคร่วมรัฐบาลสำคัญ2พรรคคือนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะนางสาวแพทองธารกล่าวว่าประเทศหยุดนิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วเรามองในภาพที่ใหญ่กว่าเราเชื่อในสิ่งเดียวกันไม่มีความรุนแรงและต้องการให้ประเทศดีขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้กำลังจะเผชิญกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะเมื่อสมาชิกวุฒิสภา 250 คนที่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญกำลังจะหมดวาระลงในเดือนพฤษภาคมซึ่งหากไม่มีวุฒิสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็อาจจะใช้อำนาจของสสที่มีอยู่ 141 คนในการปรับเปลี่ยนพันธมิตรใหม่และเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาซึ่งนางสาวแพทองธารกล่าวค่ะว่าการตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและเราเชื่อว่านายเศรษฐามีความสุขอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องแรงกดดันต่อเรื่องการตัดสินใจอีกค่ะคือการตัดสินคดีของทักษิณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่คณะกรรมการราชทัณฑ์จะเป็นผู้ตัดสินว่า ทักษิณซึ่งขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จะได้รับการรับโทษที่เหลือด้วยการถูกกักบริเวณจนถึงเดือนสิงหาคมหรือไม่ค่ะ หลังจากที่ทักษิณได้รับการพระราชทานอภัยโทษเมื่อเดือนกันยายนจากจำคุก 8 ปี เหลือจำคุก 1 ปีค่ะ โดยนางสาวแพทองธารระบุค่ะว่า หวังว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์จะอนุญาตให้พ่อของเธอ ซึ่งอายุ 74 ปีแล้ว รับโทษที่เหลือที่บ้านได้ ในขณะที่มีคำถามมากมายค่ะ เกี่ยวกับความจำเป็นในการให้ทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งแพทองธารได้กล่าวค่ะว่าพ่อของเธอป่วย แต่ก็จะต้องมีชีวิตรอด และว่าเธอได้เยี่ยมพ่อ2ครั้งต่อสัปดาห์ โดยไปพร้อมๆกับลูกๆ โดยมีเวลาในการเยี่ยมครั้งละไม่เกิน 30 นาทีค่ะ